อ่าล่าสุดก็คือมาคลินิกแล้ว คลินิกเข้าเอสมอน
อืม
<laughs> อ่าเอสมอนคลินิกที่อันนี้สาขา The Walk ราชพฤกษ์
อืม
แต่ว่าปกติเขาจะมีสามสาขา มีที่เมืองทอง The Mall บางกะปิ แล้วก็ The Walk ราชพฤกษ์อ่านี่แล้วก็มานั่งรอ
อาบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย หนึ่ง
เออ
เออ
นั่งรอ นั่งรอ
นั่งรอ นั่งรอ
อ่ะ bye bye สอง <laughs> bye bye สองอ่ะ
<laughs> นี่ก็คือ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
อืม
ก็คือใครอยากฉีดหน้าทำหน้าอะไรก็คือคนนี้เลย แบบคำแนะนำก็คือแบบสุดๆ
ครบ
อืม รู้หมด รู้หมดจริง
อืม
ๆแบบไม่แกง
อันนี้ อันนี้ก็คือต้องมาถ่ายแบบ before ก่อน
ใช่ อันนี้ก็คือย่อนิดหนึ่ง
อืม ย่อนิดนึง
เป็นสาละวันเตี้ยลง
<laughs> เป็น feel แบบสู้ชีวิต ถ่ายแบบสู้ชีวิตอ่า
เอออา
อันนี้ก็คือนั่งสวยละ เป็นถ่ายแบบ
เออ
ถ่ายอะไรถ่ายสวยๆก่อนเออแต่ก็ถ่าย
เออ ถ่ายทำไมเออ ถ่ายทำไม
อ่ะ อันนี้ก็คือ
อา ๆ อา ก็เป็นสาละวัน อา ไม่ต้องย่อ ไม่ต้องย่อ
เออ อันนี้ไม่ต้อง <laughs> อันนี้ไม่ต้องย่อ อ่ะ ก็ถ่ายได้เลย โอเค
อืม
อ่ะ หนึ่งสองสามแชะ
อืมอุ๊ยฉ่ำๆ
แต่หน้าฉ่ำอยู่นะ เออ
ๆ ๆ เพราะว่าวันนั้นก็ โอ้โฮ โบกไปเยอะเหมือนกัน
เออ
อืม
<laughs> นะคะ อันนี้ก็คือถ่าย before ก่อน
ใช่ สภาพหลัง
อ่ะอ่ะ
ก่อนตาย
อ่ะ อันนี้เข้าเข้าห้องแล้ว
อาเข้าห้องแล้ว
อ่า ก็คือ
อา ถอดกางเกงเลย ถอดกางเกง
ถอดไม่ใช่ถอดรองเท้า
เลยไม่ใช่
ถอดรองเท้า
อ๋อ โอเค
ขึ้นไปนอนบนเตียงได้เลย
อืม
นี่ก็คือเขาทำให้คู่เลยเนาะ
ใช่ ทำคู่เลย
เออ
เป็นฟีลแบบว่า
เป็นแพ็คคู่
ตื่นพร้อมกัน ตายพร้อมกัน
เออ นะฮะแต่ว่าพนักงานดูแลดีนะ
อืม ดี ๆ ๆ ๆ ทุก พูดจาน่า ร โอ้โฮ แบบขอโทษนะคะทุกคำ
โอ้ น่ารักมาก
อา ใส่ ใส่ ใส่นี่แล้ว
มือเบา เออเออ
เขาก็จะใส่หมวกให้แบบนี้นะ
อ่า ป้องกันก่อน
ใช่
อ่า ของฟ้าฟ้าจะไป drip วิตามินก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวของอีฟจะแบบมา
ใช่ จะดริปวิตามินก่อน
HIFU ก่อน
ใช่
วันนี้มาทำ HIFU กับ drip วิตามิน
ก็คืออันนี้จะเป็นการทายาชาแล้ว
อันนี้ cleansing ก่อน
อ้าวเหรออ๋อ
เออ cleansing
เออ อืม
<laughs> อันนี้ cleansing อยู่นะคะ อ่ะแล้วเขาแล้วก็เริ่มทา cleansing ให้เราเขาล้างหน้า อ่ะ ล้าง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  เช็ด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  เดี๋ยวดูตอนเช็ดนะ นะ เช็ดเช็ดล้างล้าง
อื มเป็นฟีล
ก็ล้างไปเรื่อยๆ เนี่ย เขาก็เช็ดล้างไป อ่ะ เช็ดไป อ่ะ อันนี้ทายาชา
ปาดๆอา ๆ ยาชามาจริงแล้ว
อันนี้ยาชามาจริงแล้ว อันนี้ยาชาของจริง ก็ปาดเลยเลยยาชา
เออ
เพราะว่าเราต้องทำ HIFU ไง เขาก็ต้องทายาชาก่อน
อืม ใช่
อ่า อันนี้ก็คือแรปหน้า
อืม และพร้อมอบ
พร้อมอบแรปไปก่อน <laughs> ก็คือแรปหน้า
อืม อืม <chuckles>
อ่ะอันนี้ทาเจล
อันนี้ทาเจลแล้ว
เตรียมละ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องยิง HIFU ละ
เออ เธอสวยเหมือนกันนะ
เนาะ
สวยนะ
จริงเหรอเออ
เธอก็สวยเหมือนกันนะ
เออ ฉ่ำ
อืม
อ่ะ อันนี้ก็คือเครื่องทำ HIFU
อืม
อ่ะคุณหมอมาแล้ว
อืมคุณหมอเป็นไง
คุณหมอ
อุ๊ย กำลังจะบอก
มือเบามาก
มือเบาไม่ไหว คือเอาง่าย ๆ นะ เจาะเข้าเส้น สอง ครั้ง คือหมอเจาะเบาจนไม่รู้สึกว่าเข้าเส้นตอนไหน
เออ อันนี้คือมือเบามากแล้วคือหมอแบบว่า เจ็บไหมคะ อะไรไหมคะ คือถามว่าเจ็บไหมอ่ะ มันจะมีความรู้สึกจี๊ดๆเหมือนไฟช็อต
ใช
แต่มันทนได้
่
อ่ะ เห็นไหมก็มาเหมือนกัน
อะ ใช่มันจะเป็นฟีลแบบว่า
เออ
แบบจี๊ด ๆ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 
อ่ะ อันนี้ก็เป็น
จี๊ดๆ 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 อย่างเงี้ย
drip วิตามินละ
ใช
drip วิตามิน
่
คุณหมอก็มาแทงเข็มให้แบบเบามือมาก อ่ะ เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว
ว้าว
ฉ่ำแล้ว
ออกมาแบบหน้าสด
เออ อ่ะ เสร็จปุ๊บก็มายืนเต้นกันนิดนึงก่อนอ่ะเต้นอ่ะเยาะเยาะไปเออสักพักหันไปมอง
อืมใช่อา อาๆ ๆไม่ใช่แล้ว
อ้าว มีคนอยู่ข้างหลังไม่รู้เรื่องเลย
เอ๊ย เขิน ๆ
<laughs> อ่ะ สวยเสร็จพริ้ง
สวย อันนี้คือหน้าสดนะคะ
พริ้งแล้ว โอ้โหฉ่ำ
อืม เพราะว่าหมอเขาแบบว่าเนรมิตให้เรียบร้อย
อ่ะ
อา
เสร็จ
อา บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
กลับบ้านนะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน อ่ะบ๊ายบาย กลับบ้านแล้วนะคะบ๊ายบาย
อืม อืม
โอ
อืม